ต่อไปตั้งใจฟังคำสอนจากพุทธโอษฐ์ วันนี้จะอ่านพุทธวจนะให้ฟังในเรื่อง หน้าที่พึงปฏิบัติ ต่อทิศเบื้องซ้ายเบื้องต่ำและเบื้องบน ในหนังสือพุทธวจนะหมวดธรรม ฉบับปฐมธรรมหน้า 13 จากพระไตรปิฎกฉบับสยามรัฐเฉพาะในส่วนพุทธวจนะเล่มที่ 11 หน้าที่ 195 ข้อที่ 174 ข้าบดีบุตร ทิศเบื้องซ้ายคือมิตรสหาย อันกุลบุตรพึงปฏิบัติต่อโดยฐานะ5ประการคือ 1. ด้วยการให้ปัน 2. ด้วยการพูดจาไพเราะ 3. ด้วยการประพฤติประโยชน์ 4. ด้วยการวางตนเสมอกัน 5. ด้วยการไม่กล่าวคำ อันเป็นเครื่องให้แตกแยก ข้าบดีบุตร ทิศเบื้องซ้ายคือมิตรสหาย อันกุลบุตรปฏิบัติต่อ โดยฐานะ5ประการนี้แล้ว ย่อมอนุเคราะห์กุลบุตรโดยฐานะ5ประการคือ 1. รักษามิตรผู้ประมาทแล้ว 2. รักษาทรัพย์ของมิตรผู้ประมาทแล้ว 3. เป็นที่พึ่งแก่มิตร เมื่อมีภัย 4. ไม่ทอดทิ้ง ในยามมีอันตราย 5. นับถือสมาชิกในวงของมิตร เมื่อเป็นดังนี้ ทิศเบื้องซ้ายนั้น เป็นอันว่ากุลบุตรนั้นปิดกั้นแล้วเป็นทิศเกษม ไม่มีภัยเกิดขึ้น ข้าบดีบุตร ทิศเบื้องต่ำคือทาสกรรมกร อันนายพึงปฏิบัติต่อโดยฐานะ5ประการคือ 1. ด้วยการ ให้ทำงานตามกำลัง 2. ด้วยการให้อาหารและรางวัล 3. ด้วยการรักษาพยาบาลยามเจ็บไข้ 4. ด้วยการแบ่งของมีรสประหลาดให้ 5. ด้วยการปล่อยให้อิสระตามสมัย คบดีบุตร ทิศเบื้องต่ำคือทาสกรรมกร อันนายปฏิบัติต่อโดยฐานะห้าประการเหล่านี้แล้ว ย่อมอนุเคราะห์นายโดยฐานะห้าประการคือ 1. เป็นผู้ลุกขึ้นทำงานก่อนนาย 2. เลิกงานทีหลังนาย 3. ถือเอาแต่ของที่นายให้ 4. กระทำการงานให้ดีที่สุด 5. นำเกียรติคุณของนายไปร่ำลือ เมื่อเป็นดังนี้ทิศเบื้องต่ำนั้น เป็นอันว่ากุลบุตรนั้นปิดกั้นแล้ว เป็นทิศเกษมไม่มีภัยเกิดขึ้น ข้าบดีบุตร ทิศเบื้องบนคือสมณพราหมณ์ อันกุลบุตรพึงปฏิบัติต่อโดยฐานะห้าประการคือ 1. ด้วยเมตตากายกรรม 2. ด้วยเมตตาวจีกรรม 3. ด้วยเมตตามโนกรรม 4. ด้วยการไม่ปิดประตู 5. ด้วยการคอยถวายอามิสทาน ข้าบดีบุตร ทิศเบื้องบนคือสมณพราหมณ์ อันกุลบุตรปฏิบัติต่อโดยฐานะห้าประการเหล่านี้แล้ว ย่อมอนุเคราะห์กุลบุตรโดยฐานะหกประการคือ 1. ห้ามเสียจากบาป 2. ให้ตั้งอยู่ในความดี 3. อนุเคราะห์ด้วยใจอันงดงาม 4. ให้ฟังในสิ่งที่ไม่เคยฟัง 5. ทำสิ่งที่ได้ฟังแล้วให้แจ่มแจ้งถึงที่สุด 6. บอกทางสวรรค์ให้ เมื่อเป็นดังนี้ทิศเบื้องบนนั้น เป็นอันว่ากุลบุตรนั้น ปิดกั้นแล้ว เป็นทิศเกษม ไม่มีภัยเกิดขึ้น ดังนี้